ตึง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 เกาหลีนะครับสวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนทั้งหลายและชาวไทยทุกคนนะครับ น้องลิซ่ามาไม่ได้นะครับประกาศ YG ใช่ไหมบอกว่าน้องลิซ่ามาไม่ได้ครับไม่กลัวครับไม่กลัวเราต้องช่วยกันเสนอนายกครับบอกเลยลุงตู่นายกลุงตู่ครับนายกครับนายก น้องลิซ่ามาไม่ได้งั้นเราเสนอใหม่ครับ จ้าง blackpink ครับจ้าง blackpink นะครับน้องลิซ่ามาไม่ได้งั้นเราจ้าง blackpink แทนนะครับใช่ไหมครับโถให้รู้สักมั่งโถง่ายๆแก้ปัญหาได้อยู่แล้วเรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหาสำหรับชาวไทย นายกของเราเก่งอยู่แล้วนะครับเสนอเลยนะครับนายกรับลูกสั่งทันที ว่าน้องลิซ่ามาไม่ได้ก็ให้จ้าง blackpink มาแทนนะครับโอ้เฮตบมือเฮตบมือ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 นะครับโอ้ดีใจด้วยครับ เราเก่งอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับโอ้ฉลาดอยู่แล้วโถให้มันรู้มั่งนะครับ เรามีการแก้ปัญหาได้ อยู่แล้วนะครับไม่จนตรอกแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับ นะครับ จ้างเลยครับจ้างเลยครับนะแต่ถ้ามาไม่ได้จริงก็เงิน100 ล้านนะครับ เงิน100 ล้านก็เอามาแบ่งจ้างคนในจ้างวงในประเทศเนี่ยนะครับจ้างวงในประเทศนี้แล้วกันนะครับก็จ้าง100 ล้านวงละ500,000ก็ได้200 วงนะครับกระจายไปเลยนะครับ77จังหวัด76จังหวัดบวก1นะครับกระจายไปเลยครับจ้างวงละ500,000กระจายแล้วครับ นักดนตรีพันกว่าชีวิตนะครับก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปก็ไปใช้จ่ายต่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจต่อนะครับเงินหมุนเวียนนะครับ เสนอได้ทันทีเลยครับอันนี้สั่งได้เลย100 ล้านนะครับไม่เงียบนะครับ100 ล้านที่ผมจะเตรียมไว้จ้างน้องลิซ่านะครับ ถ้าน้องลิซ่ามาไม่ได้จริงๆแล้วก็นะครับก็ไปจ้าง blackpink นะครับแต่ blackpink บอกไม่มาอีก ก็จ้างวงในประเทศนั่นแหละครับนะครับแล้วก็ให้เขาร้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเขาร้องเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับนะให้นักร้องเขาร้องเป็นภาษาอังกฤษได้ครับถ้ารัฐมนตรีหรือคนสั่งนี่คือร้องเพลงภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ให้นักร้องร้องเป็นภาษาอังกฤษให้แทนนะครับ จัดไปครับจัดไปนะครับ จริงๆเงินก็นั่น100 ล้านมงจะว่าเยอะก็เยอะจะว่าน้อยก็น้อยนะครับนะ ก็มาใช้จ่ายแล้วกันก็ถือว่าเป็นให้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ลืมจ้างวงของผมด้วยครับทั้ง BNK CGM Last Idol Sweat 16 Sweat 6 Sweat 16นะครับ Sweat 6เนี่ย16ยังอยู่หรือเปล่านะครับจำไม่ได้นะครับน้องยังอยู่หรือเปล่านะครับนะทุกวงนะครับ มีวงอะไรอีกนะครับหลายวงจริงมีหลายวงนะครับนะแต่เราอาจจะไม่รู้สึกกันนะครับนะ ก็จ้างๆกันนะครับจ้างช่วยกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงที่มันโควิดระบาดเนี่ย ผับปิดนะครับผับปิดเขาก็เปิดกันไม่ได้นะครับนักร้องบางทีเขาก็ไม่มีที่จะแสดงนะครับ นะแล้ว ระบบประกันสังคมเราเนี่ยไม่รู้ว่านักร้องเข้าระบบประกันสังคมไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นกับร้านใช่ไหมถ้าไม่ขึ้นกับร้านเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าระบบประกันสังคมก็ต้องมีประกันสังคมแบบประกันแบบจ่ายเองนะครับ ประกันสังคมแบบภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งอยากให้อะไรอ่ะก็คือฐานข้อมูลของกรมสรรพากร แล้วก็ประกันสังคมนะถ้าซิงก์กันได้ร่วมกันได้นะครับ ก็สามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับ ถ้าทำร่วมกันได้เนี่ยเราจะมีข้อมูลของผู้มีรายได้นะครับ ใครมีรายได้เกินเราก็จะเก็บภาษีใช่ไหมแต่พอมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสามารถจ่ายช่วยเขาได้แบบตรงคนแหละ จ่ายให้ตรงคนได้เลย ไม่ใช่แบบกระจายแบบหว่านแหเงี้ยเหมือนบางคนเนี่ยตอน 15,000นะครับ เมื่อตอนปี 63 นะครับ ไปขยมรั้วกระทรวงการคลังจะเอาให้ได้บางคนมาบีบน้ำตาแล้วให้นักข่าว ช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปทำข่าวเนี่ย ได้ไป8ล้านหายเรียบไปเลยนะครับ หายไปเลยบอก 15,000ไม่เอาละเอา8ล้านหายไปเลยคนไทยก็ใจดีช่วยกันบริจาคนะครับ ก็พอแล้วก็มีมาแฉตามหลังว่าจริงอะติดน่งติดหนี้อะไรแบบไม่ได้ยากไร้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ ก็คนไทยขี้สงสารนะครับนะ พอถ้าเกิดมีฐานข้อมูลของคนเสียภาษีนะครับ แน่นอนว่าใครมีรายได้เท่าไหร่ตรงไหนนะครับ ก็จะจ่ายได้ตรงคนนะครับ และอย่างที่มีขย่มรั้วอีกเช่นไรบอกทำไมไม่ได้ชื่อ ก็เขาเอาชื่อคุณไปไว้เป็นเกษตรกรแล้วไง ก็อย่างต่างจังหวัดก็บอกอ้าวเอาทั้งบ้านแล้วกัน พอได้ยินว่าเขาจะให้เงินนะครับ ก็รีบพาเอาทั้งบ้าน คนอยู่กรุงเทพขับรถแท็กซี่อยู่ ก็เอาชื่อไปใส่ลงในส่วนของกระทรวงเกษตรใช่ไหมพอไม่ได้ก็มาโวยวายรัฐบาลนะครับ แย่เลยไหมครับก็เห็นไหมความรับผิดชอบของคนไทยนะครับ ก็โทษคนไทยด้วยกันเองนี่แหละไม่ต้องโทษใครแล้วนะครับ แต่สรุปถ้าน้องลิซ่าไม่มานะครับ น้องลิซ่าไม่มา เราจ้างใคร ให้นายกจ้าง blackpink จ้าง blackpink นะครับ จ้าง blackpink blackpink ไม่มาอีก ก็จ้างวงในประเทศนะครับ เล่นกันเองฟังกันเองนะครับ ก็เพลิดเพลินได้นะครับ แล้วก็นักร้องต่างชาติถ้าอยากมาก็จ้างเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็มีช่วงนี้มีดาราต่างชาติมาแล้วครับรัสเซลโครใช่ไหมนะครับ วันนี้เวลาดาวเคราะห์โลกวันนี้เท่าไหร่ ผมลืมวันที่ละ27 ตุลานะครับ28สิ28ใช่ไหมวันนี้28 ตุลาคมนะครับ2564นะครับ เวลาดาวเคราะห์โลกนะครับ นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศกาอาห้อยอาห้อยนะครับอาห้อยอาห้อยนะตั้งแต่การ์ตูนแต่สมัยเด็กๆนะครับกากากาอีกา3ตัวบนกราฟหุ้นก็ตลาดหุ้นลงนะครับ เท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเท่านี้นะ ก็ชาวไทยทุกท่านก็รักษาสุขภาพนะครับส่วนคอนโดตรงนั้นนะครับคอนโดนะครับ35 ตารางเมตรนะครับ ประมาณ8 ล้าน 9นะครับ ถ้าฝั่งเห็นวิวฝั่งตลาดคลองเตยไม่สวยก็วิวไม่สวยก็6 ล้าน 6 ล้าน 9มั้งครับ แล้วก็ถ้าว่าวิวที่ฝั่งเห็นสวนเนี่ยมาทางสวนนี่ครับก็8 ล้าน 9ต่างกันแค่2 ล้านเองครับ ชั้นเดียวกันอ่ะแต่หันคนละฝั่งครับ ต่างกัน2 ล้านเองนะครับ ต่างกัน2 ล้านเองนะครับโอ้ โหทำงานเงินเดือนทั้งปี200,000 2 ล้านนี่เก็บกี่เดือนแค่กี่ปีครับ คูณเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปสอนนักเรียนคูณก่อนนะครับ ก็เท่านี้ก็โชคดีนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆได้นะครับ สบายๆนะครับ วันนี้ตอนเย็นก็ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าไม่รีบก็ค่อยเดินช้าๆครับ จังหวะไม่รีบก็เดินช้าๆวันไหน ถ้ามีโอกาสก็รีบนะครับ ช่วงไหนน้ำขึ้นก็รีบตักนะครับ ช่วงที่เศรษฐกิจดีก็ สะสมไว้เยอะๆ ช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดีก็ชะลอชะลอนะครับ ดูสถานการณ์นะครับ แล้วก็เดินช้าลงหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ เดินช้าลงแต่ไม่เดินถอยหลังนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ โชคดีนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวจะปิดด้วยภาพรอบๆตอนเย็นนะครับ ใกล้6 โมงแล้วครับ ตะกี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ เพราะว่าตึกพวกนี้จะบังไปแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ชาวไทยทุกท่านนะครับ ประชาชนทุกท่าน แล้วก็ที่น้ำท่วมอยู่นะครับ ก็ระวังเรื่องงูนะครับ งูสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ พี่น้องชาวไทยที่น้ำท่วมอยู่นะครับ ก็30 กว่าปีเหมือนกันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตลอดนะครับ ดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับนะ เป็นห่วงนะครับ โชคดีครับ